ท่านผู้ชมครับวันนี้วันจันทร์ที่แปดนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับเราจะถึงเวลาในการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยของเรานะครับนั่นคือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมแวะเวียนมาที่นี่แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับในชุมชนแวะเวียนมาหาผมด้วยนะครับสองท่านนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับนั่นคือลุงเต่ากับเสี่ยหน่อยนะครับสองท่านนี้จะเห็นนะครับว่าเขามีรถที่อาจจะเป็นรถที่ต้องใช้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ลุงเต่าก็มีหน้าที่มีภารกิจในการเก็บของเก่าๆมาขายนะครับส่วนคุณหน่อยเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ทุพพลภาพถาวรนะครับซึ่งใช้เวลาในการเยียวยามาหลายสิบปีแล้วนะครับซึ่งผมเองกับครอบครัวทั้งสองครอบครัวนี้สนิทกันมากมายครับวันนี้ครับทั้งสองท่านมาให้กำลังใจผมนะฮะในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคไทยก้าวหน้าหมายเลขห้าสิบห้าทั้งสองท่านพร้อมชุมชนเครือข่ายในย่านหนองจอกทั้งหมดนะครับ
ซื้อยังใหม่
พร้อมสนับสนุนพวกเรานะครับในนามของพรรคไทยก้าวหน้าหมายเลขห้าสิบห้าอ่ะหน่อยครับสวัสดีกับพวกเรานะครับหน่อยครับ
ยังมาวะ จ้าจ้าครับ
สวัสดีหน่อยครับหน่อยครับเป็นอะไรยังไงแบบไหนบ้างวันนี้
ไม่ เดินไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้าง เดินไม่ได้นะครับเสี่ยหน่อยเดินไม่ได้นะครับนะครับเป็นผู้ทุพพลภาพนะครับแต่ก็มีจิตใจรักประชาธิปไตยนะครับหน่อยครับทำไมสนใจพรรคไทยก้าวหน้าครับ
จ้า จ้า เอาพักอะไรได้
พรรคไทยก้าวหน้าเพราะอะไรครับ
พัก นั่นน่ะหมูหลวงชอบอ่ะ
อ่าหนูชอบใช่ไหมครับแล้วรู้จักอาจารย์ดร.ภูชิตนานหรือยัง
อ่า นานแล้ว
เป็นคนยังไง
ดีก็ก็ดี
ครั้งที่แล้วนี่มาประชุมสาขาพรรคด้วยใช่ไหม
อ่า
ได้พบท่านหัวหน้าพรรคด้วยท่านดรวัชรพลทั้งสองคนด้วยเนาะนะครับแล้วเห็นกรรมการบริหารพวกเราหมดเลยนะ
จ้าจ้า อ่า จ้าจ้า
นะครับเนี่ยแหละฮะที่เขาบอกว่าพรรคการเมืองน้ำดีอีกพรรคหนึ่งนะครับนั่นคือพรรคไทยก้าวหน้าพร้อมอาสารับใช้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับตกลงสองท่านจะเลือกพรรคอะไรครับพรรคไทยก้าวหน้าหมายเลขเท่าไหร่ครับหมายเลขเท่าไหร่ครับห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้านะครับเอาละครับสองท่านนี้นะครับก็เป็นบุคคลต้นแบบนะที่ผมตั้งใจแล้วกันนะครับว่าอยากจะทำนโยบายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้กับผู้ใช้แรงงานผู้ประกอบการตลอดจนผู้พิการผู้ขาดโอกาสต่างๆนะครับสองท่านนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมให้ความสนใจและอยากจะเขียนนโยบายเพื่อพัฒนาในเชิงสังคมบูรณาการทรัพยากรมนุษย์ของไทยเรานะครับให้สามารถมาใช้จ่ายแล้วก็ยืน
จ้าจ้า ห้า
ขึ้นมาอีกครั้งนึงครับตลอดจนเพื่อทำให้พวกเขานั้นมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณทั้งสองนะครับขอบคุณมากนะครับลุงหน่อย
จ้าจ้า
ลุงเต่าครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ